คุณกำลังฟัง Thairath Podcast เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อย นภาพร สวัสดีค่ะ เราเข้าสู่หน้าหนาวกันอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าเหรอคะ ไม่ค่อยรู้ตัวเลยค่ะ ยังไม่ค่อยมีลมหนาวสัมผัสผิวเลย <laughs> หนาวมากบ้างน้อยบ้าง แต่ว่าตอนนี้เข้าสู่หน้าหนาวอย่างเป็นทางการแล้วจริงๆนะคะ และไม่รู้เป็นเพราะว่าหนาวหรือเปล่าคำถามของคนเหงาๆมากันเยอะเลยทีเดียวเชียวนะคะ ยินดีนะคะ มีอะไรเล่าสู่กันฟังได้ในพื้นที่ตรงนี้แหละกับ How to รัก รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ก็มีคำถามที่ส่งเข้ามาทั้งเรื่องเหงา ทั้งเรื่องเศร้าก็มีเยอะมากเลยนะคะ ถือว่าฟังกันเป็นวัคซีนกันละกัน นี่เห็นไหมคล้ายๆกับเป็นวัคซีนโควิด -19 นะคะ คนที่ฉีดวัคซีนไม่ได้แปลว่าจะไม่ติดเชื้อ แต่อาการน่าจะหนักน้อยลง การฟังชีวิตของคนอื่น ได้คำตอบในความรักของคนอื่น ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เจอความรักที่ผิดหวัง แต่วันไหนก็ตามที่เจอความรักที่แบบโอ๊ยทำร้ายเราจังเลย เจ็บปวดจังเลย เราจะได้เอาวัคซีนที่เราเคยฟังจากเรื่องคนอื่น มาป้องกันตัว หวังว่าความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น อาจจะได้ไม่หนักจนเกินไปนะคะไหนมาดูคำถามที่ส่งเข้ามาใน How to รักวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่อ้อยคะหนูมีเรื่องอยากปรึกษามากๆเลย หวังว่าพี่อ้อยจะช่วยตอบอีเมลหนูนะคะ นี่ไม่ตอบเป็นเมลเลยค่ะ ตอบเป็น Podcast แบบนี้เลย หนูชื่อสวยค่ะ ในวงเล็บเป็นนามสมมุติค่ะพี่ อายุ 25 แล้ว และตอนนี้ก็ยังอยู่ในสถานะโสด สวยมีเพื่อนชายคนหนึ่งใช้ชื่อว่าเต่าแล้วกันนะคะ เรารู้จักกันตั้งแต่ม.ต้น ตอนเด็กๆ สวยเนี่ยเคยชอบน้องเต่ามาก จนม.5 รวบรวมความกล้าของผู้หญิงคนหนึ่งไปบอกเขาค่ะ แต่เต่าปฏิเสธสวยค่ะพี่ มันบอกว่าสวยไม่ใช่สเปค เขาชอบคนตัวขาวๆเล็กๆ เสียใจนานเลยค่ะพี่คะ อีกใจก็ยอมรับสภาพว่าเราไม่ได้สวยจริงๆนั่นแหละ เป็นคนตัวสูงใหญ่ ที่บ้านสีผิวแทนๆ หน้าก็ไม่ได้เนียน ไม่ได้เป็นแบบที่เขาชอบเลยสักนิดหนึ่ง เขาไม่ชอบก็ไม่แปลก แต่สวยก็ตั้งปณิธานเอาไว้ว่า ฉันต้องสวย สวยจนกระทั่งแกเสียดายให้ได้ หลังจากคำพูดนั้นค่ะ มันก็ทำให้สวยฮึด อยากเปลี่ยนตัวเอง เริ่มหันมาดูแลตัวเองขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าจะไม่สวยทันตา แต่ออร่าเริ่มจับค่ะพี่คะ หลังจากเข้ามหาวิทยาลัย สวยก็ฮอตอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว และตั้งแต่จบม.ปลาย สวยก็ไม่เคยเจอเต่าอีกเลย <laughs> น่ารักดีนะ มันเหมือนเป็นแบบดูเป็นซีรีส์นิดๆนะคะ แต่ก็ดีนะ บางทีความรักก็เป็นแรงบันดาลใจส่วนหนึ่ง ต้องบอกว่าไม่ได้สวยเพื่อเอาชนะใจผู้ชาย แต่สวยเพื่อให้ความภาคภูมิใจในตัวเรากลับมาก็เป็นได้นะคะ จนวันหนึ่งเพื่อนม.ปลายของสวยรับปริญญา เป็นครั้งแรกที่สวยได้เจอเต่าอีกครั้งหลังจากเรียนจบ ตอนแรกเลยเต่าจำสวยไม่ได้ค่ะพี่แต่พอสวยเข้าไปทักมันตกใจมากแล้วก็พูดชมสวยไม่ขาดปากเลยวันนั้นเราก็ไปกินเลี้ยงกันต่อเต่าไม่ไปไหนเลยค่ะพี่นั่งประกบกับหนูจนสวยเห็นได้ชัดว่าเขามองสวยเปลี่ยนไป และก่อนกลับเต่าก็ขอเบอร์ค่ะตั้งแต่วันนั้นเต่าก็โทรหาหนูทุกวันวันละไม่ต่ำกว่า3รอบพูดหยอดบ้างพูดจีบบ้าง <laughs> แหมในวันที่โลกหมุนกลับนี่นะแถมยังพูดอีกว่าดูดีขึ้นน่ะแล้วทำไมไม่มาขอมันคบสักทีด้วยความฝังใจค่ะสวยก็เลยตอบกลับไปว่าไว้เบ้าหน้าแกดูดีกว่านี้เมื่อไหร่ฉันค่อยขอคบแกแล้วกันนะมันก็ได้แต่หัวเราะกลบเกลื่อน ถึงแม้ว่าสวยจะปฏิเสธเวลาเต่าขอคบทุกครั้งแต่ก็ไปไหนมาไหนกับเขานะคะเขาชอบชวนไปเที่ยวพาไปต่างจังหวัดนอนค้างโรงแรม5ดาวออกค่าเที่ยวให้ทุกอย่างวันสำคัญก็มีของมาให้ค่ะซึ่งสวยเองไม่เคยให้อะไรเขาสักครั้ง ปฏิเสธด้วยนะคะไม่รับของที่เต่าให้แต่เขาก็บอกว่าปฏิเสธที่จะคบก็ได้นะแต่อย่าปฏิเสธน้ำใจที่เขาอยากจะให้เลยสวยก็โอเคค่ะดีลสวยก็รับน้ำใจของเขาทุกครั้งยกเว้นสถานะแฟน สวยรู้ตัวนะคะว่าเหมือนให้ความหวังเขาให้ความหวังไปแบบนั้นแต่พยายามย้ำเรื่องสถานะว่าเฮ้ยเราเป็นเพื่อนกันเฉยๆนะช่วงหลังๆเองเขาก็เริ่มเข้ามาในชีวิตมากขึ้นตัวติดกับสวยตลอดและแสดงความเป็นเจ้าของในทุกโอกาสทำให้สวยอึดอัด ล่าสุดค่ะเผลอตวาดเต่าไปโอ้น้องใจเย็นๆค่ะอย่าแรงอย่าแรงนะคะเดาว่าเขาก็คงไม่พอใจแต่ยังไงก็ตามเราให้สถานะเขาได้แค่เพื่อนจริงๆค่ะพี่แต่เขาก็ยังตื้อตื้อมากจนเราโกรธ เขาก็ง้อด้วยการขอเซอร์ไพรส์เล่นใหญ่สั่งดอกไม้มาให้ให้แม่ของเขาเองโทรมาง้อแล้วก็บอกว่าเวลาที่เรารับสายแล้วคุณแม่เขาก็พูดว่าช่วยรับของที่เขาให้หน่อยนะหนักสุดค่ะเข้าไปขอร้องเพื่อนๆให้มาช่วยทำเซอร์ไพรส์ขอสวยเป็นแฟนกลางร้านอาหาร ครั้งนั้นทำให้สวยหมดความอดทนค่ะพี่ก็เลยบอกไปเลยว่าสถานะแฟนคงให้ไม่ได้นะ และต่อไปนี้สถานะเพื่อนก็คงไม่มีให้แล้วเหมือนกันแล้วสวยก็เดินออกไปจากร้านเลยค่ะ สวยรู้นะคะว่าคงทำให้เต่าอายแต่มันเกินทนแล้วค่ะพี่แต่เชื่อไหมคะอีกวันหนึ่งเต่ามันก็มาหาสวยทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังคงตามตื้อถ้าเป็นพี่อ้อยพี่อ้อยจะแก้ปัญหานี้ยังไงคะจะให้สวยไปคบกับใครเขาก็จะไปก่อกวนหมด ถึงจะไม่ได้ทำอะไรรุนแรงแต่ก็แสดงตัวตนจนน่ารำคาญฝากพี่อ้อยช่วยแนะนำด้วยนะคะเริ่มไม่ไหวแล้วจริงๆกับเพื่อนผู้ชายคนนี้ แหมน้องสวยคะถ้าจริงๆหนูไม่ตั้งชื่อตัวเองเป็นสวยนะพี่อ้อยเชื่อว่าใครที่ฟัง Podcast วันนี้ก็จะบอกว่าสวยจ้า <laughs> เป็นแบบนั้นจริงๆคือน้องถามว่าถ้าเป็นพี่อ้อยจะแก้ปัญหายังไงพี่ดันไม่มีใครมาตกหลุมรักหัวปักหัวปามแบบนี้สิแต่ก็ยังยืนยันว่าน้องต้องใจเย็นก่อนนะคะถือซะว่ามีคนรักดีกว่ามีคนเกลียด แทนที่จะแสดงออกซึ่งความรำคาญขั้นสุด ลองเปลี่ยนเป็นความเมตตาดูไหมอะเดี๋ยวก่อนนะคำว่าเมตตาไม่ได้แปลว่าให้น้องหันไปคบแต่ให้คิดซะว่าคนคนหนึ่งพยายามร้องขอความรักถ้าเขาเลือกได้อะค่ะเขาก็คงไม่เลือกรักคนที่ไม่รักเขามั้งเนาะทรมานจะตายวิ่งตามแทบตายดูแลใส่ใจดันกลายเป็นน่ารำคาญพี่อยากให้น้องเห็นใจเขาในมุมนี้ไม่จำเป็นว่าต้องสงสารและต้องกลับไปคบนะคะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะแต่สิ่งที่เราแสดงออกไปจะได้ไม่ดูเหยียดหยามหรือว่าดูถูกน้ำใจเขามากจนเกินไปอะค่ะคือจะด้วยอะไรก็ตามทีในความเป็นเพื่อนเราอาจจะสามารถพูดแรงๆได้แต่การที่น้องบอกว่าเอาไว้ไปดูเบ้าหน้าของเธอให้ดีกว่านี้ก่อนก็แล้วกันนะและฉันจะได้ไปคบต้องนึกย้อนกลับไปในวันที่เราอาจจะไม่ได้สวยสะดุดตาเขาอะค่ะคนเราถ้าเลือกได้อยากสวยอยากหล่อกันทุกคนพี่เลยไม่ค่อยเห็นด้วยกับการเอาเรื่องของรูปลักษณ์หน้าตามาเหยียดกันนะคะ และที่สำคัญก่อนที่น้องจะไปคุยกับเขาคุยกับใจตัวเองดีๆก่อนนะเขารักเราเขาไม่ผิดนะคะไอการที่เราไม่รักเขาเราก็ไม่ผิดเช่นกันเพียงแต่เขาคิดว่าถ้าทุ่มเทแล้วอาจจะได้ใจ แต่นั่นแหละความพยายามอยู่ที่ไหนรักที่อยากได้อาจไม่ได้อยู่ที่นั่นนะคะและที่สำคัญการพยายามทุ่มเทถ้าใช้ผิดคนความทุ่มเทก็จะกลายเป็นเททิ้งแบบนี้ล่ะปฏิเสธที่จะรับของเขาทุกสิ่งอันนั้นเป็นเรื่องดีแต่พอเขายื้อหน่อยน้องก็บอกว่า รับก็ได้อันนี้แหละน่ากลัว ถ้าจะรับนะคะช่วยบอกเขาตรงๆว่าที่เรารับเพราะว่าเกรงใจเธอนะแต่เราจะเอาไปให้คนอื่นนะหรือเอาไปทำบุญต่อดีไหม ถ้าไม่หรือเธอไม่อยากให้เป็นแบบนั้นก็อย่าซื้อข้าวของอะไรต่อมีอะไรมาให้เราอีกเลยโควิดเนี่ยคนใช้ชีวิตกันลำบากจะตายเอาไปช่วยใครต่อใครยังดีกว่าโหมให้จนไร้ค่าแบบนี้นะคะเปิดใจคุยกันดีๆบอกเขาด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเวลามันผ่านไปนานแล้วครั้งหนึ่งนะฉันเคยชอบเธอใช่แต่นั่นคือความรักสมัยเด็กๆวันนี้เราก็ไม่อยากฝืนใจตัวเองเราอยากมีเธอเป็นเพื่อนไม่ได้อยากเลื่อนเป็นแฟนเรายังมีความสุขกับความโสด และเชื่อไหมว่าเราโกรธการเซอร์ไพรส์ทุกประเภทเราไม่ชอบเธอจีบเราขอเราเป็นแฟนแบบที่เธอไม่รู้จักเราหรอกหรอว่าเราไม่ชอบอะไรแบบนี้ เราขอบคุณความรักและความหวังดีของเธอนะจ๊ะเต่าแต่เข้าใจไหมว่าเรื่องแบบนี้บังคับใจกันไม่ได้ อย่าไปเชื่อประโยคที่ว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลกเพราะว่าครองโลกอาจจะไม่ได้ครองใจเรามันคนละเรื่องกัน เป็นเพื่อนกันเถอะนะเรายืนยันว่าเราอยากมีเธอเป็นเพื่อนแต่เราไม่ได้อยากมีเธอเป็นแฟนและเราก็ไม่อยากทำร้ายจิตใจเธอมากกว่านี้ขอบคุณอีกครั้งจริงๆกับทุกความปรารถนาดีที่ให้แก่กันและกัน เรารู้ว่าถ้าเราคบกันเธอคงมีความสุขแต่เราไม่ได้สุขเท่าไหร่เพราะเราไม่ได้รักเธอแบบนั้นอีกแล้ว นะคะอีกอย่างนะไม่รู้สิพี่ขอเน้นเขาขอเป็นแฟนเราปฏิเสธแต่เวลาที่เราจะไปไหนกับเขาอ่ะช่วยคิดเยอะๆค่ะไม่ใช่ว่าขอเป็นแฟนได้ไหมอ๋อไม่ไม่ไม่ฉันไม่ชอบเธอแต่เขาชวนเราไปค้างอ้างแรมที่อื่นเราไปแฮะ ตกลงน้องจะเอายังไงอย่าลืมว่ายิ่งอยู่ใกล้ยิ่งให้ความหวังเราเองไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็เหมือนกับว่าเรากำลังเล่นกับความรู้สึกของเขาอยู่นะเหมือนเรากำลังให้ความหวังเขาก็เลยพร้อมจะหลอกตัวเองต่อพอรำคาญปั๊บก็ไปไล่เขาแรงๆแต่ก็ยังไปไหนมาไหนกับเขาเขาเปย์ค่าโรงแรมเราก็รับยังไงไม่รู้สิพี่ก็ดูว่ามันไม่โอเคนะรับของรับเงินแต่ไม่รับรัก ถ้าน้องไปเจอคนจิตไม่ปกติเท่าไหร่อ่ะพี่พูดตรงๆนะคะเขาฆ่าเราได้เลยนะ รับทุกปัจจัยแต่ไม่ให้ความรักเรากำลังเอาความรู้สึกรักของเขามาเบียดเบียนเขาหรือเปล่าค่อยๆใช้เวลาให้ความชัดเจนไปเรื่อยๆว่าได้แค่นี้นะไม่รับของไม่รับเงินขอถอยออกมาอีกหน่อยเพราะว่าเรากลัวอยู่ใกล้แล้วยิ่งให้ความหวังเราไม่อยากพังความเป็นเพื่อนของเรานะ มีระยะห่างระหว่างกันดีกว่าเอาแต่ใจอะค่ะอยากไล่เขาไปแต่ก็ไม่เคยที่จะไปปฏิเสธข้าวของของเขาต่อให้น้องเถียงพี่อ้อยว่าก็หนูบอกแล้วว่าหนูไม่รับอะแต่เขาพยายามจะให้หนูรับหนูก็เลยดิวไม่ได้ค่ะไม่รับคือไม่รับอันเนี้ยต้องระวัง เดาว่าคนที่ฟัง Podcast ในวันนี้อาจจะมีอารมณ์หมั่นไส้เล็กๆสวยจังเลยนะจ๊ะน้องคะแต่นั่นแหละค่ะ ในที่สุดเวลาที่ไม่รักคือไม่รัก บางคนชอบบอกว่าหนูก็ดีทุกอย่างทำไมเขาไม่มองเห็นดีทุกอย่างมีค่าแต่ใช่ว่าต้องรักนะคะและที่สำคัญคือไม่รักก็บอกอย่าไปหลอกว่ารักก็แล้วกันไม่ใช่ว่าต้องสวยเลือกได้ไม่สวยก็ต้องเลือกค่ะถ้าเขาไม่ใช่ก็ต้องยืนยันให้ชัดเจนว่าเราเป็นได้แค่นี้ไม่เล่นกับความรู้สึกของใครเพราะทุกหัวใจรักได้และเจ็บเป็นและต้องเห็นคุณค่าในตัวเองถ้าตอนนี้ใครมาร้องขอความรัก ก็ต้องเตือนตัวเองนะอย่าใจร้ายต่อกันมากนักเลยคุยกันอย่างเห็นใจก็แค่ไม่ได้รู้สึกรักแบบนั้นน่ะแต่ถ้ายังเป็นเพื่อนกับเขาไม่ไหวก็บอกเขาว่าเธอฉันขอถอยห่างอีกสักนิดแล้วกันเนาะคือเราอาจจะอึดอัดใจ เราก็กลัวว่าเธอจะลำบากใจด้วยเช่นกันเอาไว้วันหนึ่งข้างหน้าเราเริ่มเป็นคนที่สามารถคบกันได้อย่างสนิทใจในฐานะเพื่อนค่อยกลับมาเป็นเพื่อนกันก็ไม่สายนะคะวันนี้คำถามของน้องอาจจะเป็นคำถามซึ่งไม่ได้กระทบใจตัวเองแต่อย่าลืมอย่าทำอะไรที่ไปกระทบใจคนอื่นคนเราถ้าเลือกได้เราก็อยากเลือกรักคนที่รักเราทั้งนั้นแต่ในเมื่อเขาเลือกไม่ได้เขาเลือกรักคนที่ไม่รักเขาก็อย่าทำร้ายจิตใจเขามากจนเกินไปก็แล้วกันนะคะฝากไปยังหลายๆคนที่ติดตามฟังกันอยู่ด้วยใน How to รักค่ะ ก็แปลกดีเหมือนกันนะคะทุกวันที่ผ่านมาจะตอบปัญหาความรักอันนี้ตอบปัญหาความไม่รักและอย่าลืมว่า คนเราความรู้สึกเปลี่ยนไปทุกวัน เมื่อวานรัก วันนี้รัก พรุ่งนี้ไม่รู้แล้ว แต่ก่อนเคยเป็นคนร้องขอความรักจากเขา วันหนึ่งเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา วันนี้กลายเป็นโลกหมุนกลับ เขามาขอความรักจากเรา แต่วันนี้ความรู้สึกของใจมันเปลี่ยนไปแล้วไงคะนะใครก็ตามที่มีคำถามอยากจะถามกัน ฝากคำถามเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ติดตามฟังกันได้แบบนี้ล่ะ ถ้าอยากฝากคำถามเข้ามาในอีเมลก่อนก็ได้ค่ะ howtorakpodcast@gmail.com และเดี๋ยวพี่อ้อยจะมาตอบใน How to รัก ฟังได้ใน Website ไทยรัฐออนไลน์ YouTube ของไทยรัฐ Podbean Spotify และ JOOX ค่ะ ดูแลกายใจให้แข็งแรงนะคะ อากาศเย็นๆ อากาศหนาวๆ อย่าให้ความเหงาและความเศร้าทำร้ายใจเรามากเกินไปก็แล้วกัน วันนี้ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อย นภาพร